สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันพุธที่ 5 กรกฎาคม 2566 มานำเสนอครับ เงื่อนไขหรือเงื่อนตาย ก็ยินดีกับอาจารย์วันนอร์กับตำแหน่งประธานสภาที่ได้รับชนิดไร้คู่แข่งจากที่ประชุมสภาเมื่อวาน 4 กรกฎาคม 66 ท่านใกล้ร้อยแล้ว แต่ไม่ต้องห่วงว่าท่านจะไหวหรือไม่ไหวกับการทำหน้าที่ที่ต้องพะบูกับสสชนิด 1 ต่อ 499 ในการประชุมแต่ละครั้ง ในเมื่อผมเองยังไหวแบบวิบวิบ อาจารย์วันนอร์ก็ต้องไหว เพราะท่านปีเดียวกับผม และก็ยินดีกับรองประธานสภาทั้งสองท่านด้วย คือนายปฏิพัฒน์สันติพาดาพรรคก้าวไกล รองประธานสภาคนที่หนึ่ง และนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานพรรคเพื่อไทย รองประธานสภาคนที่สอง ซึ่งไม่มีผู้เสนอแข่งเช่นกัน เป็นอันว่าสารตั้งต้นสู่การเดินหน้าตามกลไกรัฐสภาชุดใหม่ ก้าวไกลเพื่อไทยล้มบนฟูกได้สวยงาม ส่วนขั้นตอนต่อไปคือการโหวตเลือกนายกคนที่ 30 คือวันที่ 14 กรกฎาคม ซึ่งตรงวันทลายคุกบัสตีของการปฏิวัติฝรั่งเศส และวันเกิดพรรคไทยรักไทยที่เป็นเพื่อไทยวันนี้ นายพิธาก้าวไกลด้วยเสียงตุนในกระเป๋าจาก 8 พรรค 312 เสียง จะไปได้สวยจนถึงตำแหน่งนายกคนที่ 30 หรือไม่ ก็ต้องพึ่งเสียงสนับสนุนจากสวอย่างน้อยอีก 64 เสียง เพื่อให้ถึงกึ่งหนึ่งของสภาทั้งสอง คือ 376 เสียงขึ้นไป ตามรัฐธรรมนูญกำหนด นั่นจึงจะถึงฝั่งฝัน ก็ขอให้พิธาโชคดีตามทฤษฎีปฏิวัติฝรั่งเศส ได้เข้าไปทำหน้าที่ปฏิรูปคือปฏิวัติ ชนิดถอนรากถอนโคนตามพิมพ์เขียว แยกชาติล้มสถาบันของไอ้จานกับไอ้ตี นี่ไม่ได้พูดเล่นนะ เพราะดูข้อแลกเปลี่ยนสู่การตกลงของการยกตำแหน่งประธานสภาให้พรรคที่ 3 นั้น ก้าวไกลเพื่อไทยระบุเป็นเงื่อนไข ดังปรากฏในข้อ 4 ของแถลงการว่าพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยยืนยันร่วมกันให้ความเห็นชอบกฎหมายสำคัญเพื่อประชาชน ซึ่งรวมถึงการนิรโทษกรรมคดีแสดงออกทางการเมือง และการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับการปฏิรูปกองทัพ ได้แก่ ร่างพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม ร่างพระราชบัญญัติกฎอัยการศึก และร่างพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรตามที่พรรคก้าวไกลเสนอ กฎหมายสำคัญที่พรรคก้าวไกลเตรียมเสนอมีอะไรบ้างล่ะ ก็มีทั้งสิ้น 45 ฉบับ 1 ใน 45 ก็คือยกเลิกแก้ไขมาตรา 112 รวมทั้งสุราเสรีโสเภณีก้าวหน้า LGBTQ ก้าวไกล แล้วยังให้ยกเลิกการห้ามฆ่าสัตว์ใหญ่ในวันพระ ยกเลิกการห้ามดื่ม ห้ามจำหน่ายสุราในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา รวมทางให้ขายให้ดื่มสุราได้ 24 ชั่วโมง และเพื่อความเสมอภาค ให้พระสงฆ์นักบวชเข้าคูหากาบัตรเลือกตั้งได้ ทั้งการแยกแผ่นดินปกครองโดยรูปแบบให้เลือกตั้งผู้ว่าทำหน้าที่นายกจังหวัดทั้งประเทศไม่ต้องขึ้นกับมหาดไทย นี่คือส่วนหนึ่งของกฎหมายสำคัญเพื่อประชาชน ที่ก้าวไกลเพื่อไทยตกลงจะร่วมกันผลักดันให้ผ่านความเห็นชอบของสภา ส่วนเรื่องนิรโทษกรรม ใครที่ถูกดำเนินคดีตั้งแต่ช่วง 20 พฤษภา 57 ก่อนพลเอกประยุทธ์เข้าควบคุมอำนาจประเทศ 2 วัน คือก่อน 22 พฤษภา และต่อจากนั้นเรื่อยมา ก้าวไกลจะออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้ แต่ไม่นิรโทษให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานภายใต้คำสั่งรัฐบาลคสช.ขณะนั้น กับคำถามที่ว่า แล้วผู้ต้องคดีชุดก่อนๆรวมทั้งพวกที่หนีไปอยู่ต่างประเทศล่ะ จะนิรโทษด้วยไหม ก้าวไกลอมเม็ดไว้ว่า สามารถพิจารณาขยายการคืนความยุติธรรมไปก่อนหน้าปี 57 และกำหนดเกณฑ์สำหรับการกลั่นกรองคดีดังกล่าวได้ มิสเตอร์โทนี่กับมิสซิสมาลีโกลเด้นค่อยมีความหวังหน่อย กระมิดกระเมี้ยนแบบนี้ดีแล้ว ขืนทำโฉงฉางเหมือนตอนเหมาเข่ง แทนที่จะได้กลับอย่างเท่ๆ จะกลายเป็นโทนี่เอ๋งซะก่อน แล้วสนธิสัญญาปฏิรูปกองทัพที่ก้าวไกลเพื่อไทยตกลงกันจะดันให้ผ่านสภามันมีอะไรบ้างล่ะ ที่สำคัญสำคัญคร่าวๆนะ 1. แจกใบแดงนายพลหลังเกษียณ 7 ปีห้ามเป็นรัฐมนตรี 2. ริบอำนาจผบ.เหล่าทัพใช้ระบบเสนาธิการร่วมเพื่อป้องกันรัฐประหาร 3. ยกเลิกสภากลาโหมว่ามีอำนาจเหนือรัฐบาลพลเรือน 4. ตั้งผู้ตรวจการกองทัพที่มาจากสภาผู้แทนราษฎรเพื่อตรวจสอบการทำงานของกองทัพ 5. ยกเลิกศาลทหาร 6. ลดกำลังพลลง 30-40% โดยลดจำนวนนายพลเหลือ 400 นาย ยกเลิกเกณฑ์ทหาร ลดจำนวนทหารกองประจำการหรือพลทหาร ควบรวมสำนักปลัดกลาโหมเข้ากับกองบัญชาการกองทัพไทย 7. โอนการถือครองที่ดินกองทัพกลับมาเป็นของกรมธนารักษ์แล้วจัดสรรที่ดินให้ประชาชน 8. ยุบกอรมนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร 9. ยกเลิกการใช้กฎอัยการศึกในจังหวัดชายแดนใต้ 10. ยกเลิกพรบความมั่นคง 2551 ต่อจากนี้สำคัญ เท่าที่ฟังนักข่าวถามอาจารย์วันนอร์เกี่ยวกับความเห็นในข้อตกลงของก้าวไกลเพื่อไทยว่า รวมถึงออกกฎหมายยกเลิกแก้ไขมาตรา 112 ด้วยหรือไม่ ซึ่งอาจารย์วันนอร์บอกว่าไม่ แต่ในกฎหมาย 45 ฉบับที่ก้าวไกลเตรียมเสนอเข้าสภานั้น มันหราอยู่ในนโยบายก้าวไกล วันนี้จะยกมาเป็น sample วันหลังจะเอารายละเอียดที่เป็นตัวร่างกฎหมาย ซึ่งก้าวไกลทั้งผลักทั้งดันเข้าสภาตั้งแต่สมัยที่แล้วมาให้ดู ตามข้อเสนอของการยกเลิกพรบความมั่นคงของก้าวไกล รายละเอียดมีว่า ลดโทษของกฎหมายหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ ให้มีความสอดคล้องกับหลักสากล โดยให้เหลือเพียงจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับกรณีพระมหากษัตริย์ จำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับกรณีพระราชินีรัชทายาทผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ และโทษหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดาจะถูกลดลงจากโทษจำคุก 0 ถึง 2 ปี เหลือแค่โทษปรับ ย้ายกฎหมายหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ออกจากหมวดความมั่นคง ให้เป็นความผิดที่ยอมความได้ โดยกำหนดให้สำนักพระราชวังเป็นผู้มีสิทธิ์แจ้งความหรือร้องทุกข์กล่าวโทษเพียงผู้เดียว บัญญัติใหม่ในกฎหมายให้คุ้มครองกรณีการวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริต หรือการพูดความจริงที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันกับเหตุยกเว้นความผิด และเหตุยกเว้นโทษสำหรับการหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดา แก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 ห้ามไม่ให้นำสู่การดำเนินคดีกับผู้ใช้เสรีภาพตามรัฐธรรมนูญหรือติชมโดยสุจริต แก้ไขพรบคอมไม่เปิดช่องให้ตีความอย่างกว้างขวางไปถึงการจำกัดการแสดงความเห็นทางออนไลน์ เนี่ย เท่ากับแก้รัฐธรรมนูญหมวดหนึ่งประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกมิได้เป็นแบ่งแยกได้ และหมวด2เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ให้ละเมิดได้โดยอ้างสิทธิการวิพากษ์วิจารณ์ และให้เป็นคดียอมความได้ ดึงพระมหากษัตริย์ลงมาเป็นคู่กรณีกับประชาชน โดยใครจะไปแจ้งความตามมาตรา 112 ไม่ได้ ต้องให้พระมหากษัตริย์โดยสำนักพระราชวังเท่านั้นเป็นคู่กรณี สรุปคือ ก้าวไกลจะแก้หรือเขียนรัฐธรรมนูญใหม่นำหมวด 1 หมวด 2 ออกจากหมวดความมั่นคง เมื่อทราบอย่างนี้แล้ว ท่านคิดว่าพิธาจะได้รับเสียงโหวตจากสสและสวถึง 376 เสียงขึ้นไป เพื่อให้เป็นนายกคนที่ 30 หรือไม่ นั่นก็ยังไม่สำคัญเท่ากับว่า ตราบใดเพื่อไทยก้าวไกลยังเป็นปาท่องโก๋ ตราบนั้นรัฐบาลใหม่ในสภาพปาท่องโก๋จะเกิดได้หรือไม่ คนปลายซอย Silapachai เดลี่เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สถานที่อันสวยงามโอ่โถงตระการตาแห่งนี้ จะเรียกว่าคฤหาสน์หรือบ้านหรืออะไรก็ตาม แต่เป็นสถานที่ที่เจ้าของได้ทนุถนอมดูแลเป็นอย่างดีมาโดยตลอด จนถึงเวลาที่เหมาะสม เจ้าของจึงอยากมอบสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตแห่งนี้ ให้กับผู้สนใจได้เป็นเจ้าของในที่ดิน 446 ตารางวา พื้นที่ 1,400 ตารางเมตร ตั้งอยู่ที่อำเภอบางใหญ่ นนทบุรี สนใจติดต่อคุณอภิชัย จุมพลเสถียร โทรศัพท์ 096 214 1545